ห้ามไม่ใครหลุดนะบอกเลย มาแล้วโอ้โหเจ็ดเค รั่วหมดรั่วหมด
ล่าง
สวย
ออกไปยิงแม่งเลย แท่นอะ
สวยให้เลย
สวย
หาเลยเวลาทุกนาทีมีค่าข้างล่าง กล่องไอ้เหี้ยยิงให้ตาย
หัวหัวหัวสวย
สวยกู
เย็ดลูกเอาเรื่องเหรอพี่แม่ง
เอาเรื่อง
เอเชียมาว่ะ เอาเรื่อง
ขอ ขอขอเอาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่มีใครรู้โคตรโหดอ่ะ
Les gens pensent que le temps est une simple progression de cause à effet. Mais en vérité, d'un point de vue non linéaire, d'un point de vue non subjectif, c'est plutôt une sorte d'énorme boule où le temps s'enchevêtre comme un
ผมต้องคืนนี้พี่ไป
สวย
ตั้งตีตีสี่ค่อยไป
จัดไป อันนี้ฮะมา คอกคอก คอกคอกคอกเอาระเบิดคอกแล้วว่า
เชียเยเอบนมาแล้วเอบนมาแล้วไปดู
มาแล้วโอ้โหเด็ดเท่ รั่วหมดรั่วหมดไม่รั่วไม่รั่วว่ะเอ้ยตามแผนอยู่ตามแผนอยู่ส่วนเอฟบนเข้าตัวหนึ่งยิง ป๊อกสวย สวยเฮ้ยเฮ้ยแผนดีแผนดีมันเหลือตัวเดียว สวยหมด
สวย
นี่ดูแผนครับ แล้วจะได้จับไว้
เฮ้ยมันมันมันมีเพลงด้วยแหละมันมีเพลงด้วยแหละจริง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจโอโจ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม จัดจัด
ไอ้เหี้ยมันน่าจะรู้เราแผนเนี้ยดักตรงไหนดีวะไปเลยไปเลย
ระเบิดเข้าอยู่ระวังบีเอบนนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดดสามแยกสามแยกสามแยกมันจะเข้าสามแยก สวยสวย
เจ็บเจ็บเจ็บตะเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งวิ่งแล้ว วิ่งเข้า ป๊อกสวย จะเล่นจะเล่นระเบิด สามแยกสวย
สวย สวย
สวยหมดนี่
ไอ้เหี้ยตัวละครตัวมึงดูมึงดูมึงดูตัวละครมันนะเว้ยเหมือนเหมือนกับมันใส่หน้ากากกะโหลกมาไอ้เหี้ย
ดูแผน โอ้โห กูลงระเบิดไม่ได้นะ
โค้งโค้งเอง
มานะเอบนเอบนเอบนตัวหนึ่งเอบนตัวหนึ่งเอบนตัวหนึ่ง สวย
เฮ้ยมันวิ่งไวจริงวะ
สวย ไม่มีแผนแล้วหน้า
ไอ้เหี้ยหลุดไม่ใช่ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไอ้ตัวมีตัวนึงวิ่งโคตรไวเลยไอ้เหี้ย ฉายาเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยเจ็บระเบิด สวย
มาแล้วมาแล้วโดดมันโดดยิงมันโดดยิงสวย
ขึ้นขึ้นบนช่วยเบิ้ลคนหนึ่งครับ
อีสานเหรอ
ขึ้นบนช่วยเบิ้ลคนหนึ่งดูตัดแยกคนหนึ่ง
สามแยกสามแยกสามแยกอย่าทิ้งยาวอย่าทิ้งยาวสามแยกเฮ้ย ไม่ต้องไปไกลขนาดก็ได้ดูข้างหลังดูข้างหลังเออนั่นแหละมอส
ท่าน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 ลองนะ
ดูหน้าดูหลัง แทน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 วิ่งช่วยแทนเลย
ท่านไหว แท่นแท่นท่านกับห้องเอท่านกับห้องเอ
สวย แทนแทนห้อยเอโดดโดดแทนได้โดดแทนได้ตัวหนึ่งยิงยิงยิงมอสออกไปยิงมอสออกไปยิง สวยมอสยิงล่อยิงล่อยิงดิ
ไหว
ห้อยเอ
หมดแล้วยิงเหี้ยอะไรหมดแล้ว
เอากู้ดิเฮ้ยหล่นหล่น <laughs> ยืนเล็ง
easy easy เดี๋ยวขอบคุณครับ ไป เหมือนเดิมโมโจ้เลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม ท่านปาระเบิดมาถอยมา
ไม่เดี๋ยว ถ้าเกิดเจ็บถ้าเกิดเจ็บ
เดี๋ยวเพิ่งระเบิด ยันละ
เฮ้ยเจ้ากูโดนระเบิดเจ็บ
บทลงแท่นเยอะมากอะ
มาแล้ว น่าจะมาแล้วปะวะ สวยเนี่ยวัดสวย สวย
ท่าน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 
เออโดดแท่นไว้ไปโดดแท่นโดดแท่นปะ โดดแท่นโดดเลยโดดเลยโดดเลย
เจ็บสวย
เจ็บตัวนึงนะ
วาง ยากอะ เฮ้ยไอ้ผีน้อยมึงเจอกูบอกเลย
หลังหลังอยู่หลังปืนอยู่หลัง แม่ใหม่แม่งเมื่อกี้โดนระเบิดว่ะเดี๋ยวต้องร้อยมันปาระเบิดเราค่อยขึ้นมาขึ้นไปดูกันเลย อ่ากว่าแล้วไงมาแล้วไอ้เหี้ยเลือดเหลือสิบสี่คุยอุตส่าห์ลงมาแอบด้านล่าง
มาหมุนเลย เล่นมุมเดิมอะมุมยิงหัว
เอ้ยเอ้ยแท่นแท่นแท่นเอ้ยโดนระเบิดตัวโดนระเบิดตัว แท่นใหญ่หลุดแท่นใหญ่หลุดนะ ดูไว้ดูไว้ สวยเพื่อนถอยมาถอยมาถอยมา
ยาวยาวยาว
ดัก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 เลยดักเลย เอ้ยปืนไปปืนแยกคู่ไปปืนแยกคู่ไปเอามามาปืนแยกคู่ไปเออเลือดเลือดไม่มี
เจ็บ เจ็บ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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเข้าแล้ว ยิง
โอ้ไอ้เหี้ย ล่าง
สวย
เอ้ยไม่แลกแล้วไม่แลกแล้วไม่ต้องแลก
เอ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 
ออกไปยิงแม่งเลย แท่นนะ
สวยไอ้เลย
สวย อะไรไปไป
วิ่งวิ่งวิ่งบีบีวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งถือถือมีดไป
มาก่อน มาก่อน
ปืนปืน
ถือปืน หาเลยเวลาทุกนาทีมีค่าข้างล่าง กล่องไอ้เหี้ยยิงให้ตาย
หัวหัวหัวสวย
สวยกู้
เยลูเอาเรื่องเหรอแม่ง
เอาเรื่อง
เอเชียมาว่ะ โอ้เอาเรื่อง
ขอ ขอขอเอาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่มีใครรู้โคตรโหดอ่ะ
คอยดูนะ คอยดูนะดูดูดูไปกัน มาปะวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังมาอยู่เลยไม่มี มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยบนมาแล้วเหี้ยมาแล้วมาเยอะอีกแล้ว เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เลยเลยถอยมา โอ้โหไอ้เหี้ยกูแตก ไอ้เหี้ย
กูโดนแฟดไอ้เหี้ยบนเอบนเยอะเอบนเยอะเอบนเยอะ
สวย มาแล้วมาแล้วขวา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 มาแล้วขวา สวย
สวยอย่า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 อยู่ไกลกันนะเว้ย
แท่นนะแท่นโดดแท่นโดดแล้วแท่นโดด แท่นโดดแท่นโดดแล้วโดดแล้วยิง
โดนแล้วโดน
お前はもう死んでいる。何？
แล้วโดนแล้วยิงไปแค่
ยิงยิง สวย
สวย
ต้องอย่างนี้สิเว้ย แผนในใจ